วัตถุดิบของเราที่จะทำน้ำจิ้มนะคะ ก็จะมีหมูสับนะคะ แล้วก็กระเทียมโขลกนะคะ แล้วก็พริกแกงนะคะ ที่เราจะเอามาทำเป็นน้ำจิ้มนะคะ ตั้งกระทะให้เดือดใส่น้ำ น้ำ น้ำมันพืชลงไปนะคะ พี่น้องคะ แล้วก็จากนั้นก็เอากระเทียมเจียวลงไปเจียวให้เหลืองเลยนะคะ เจียวให้เหลืองๆเลยนะคะ พี่น้องคะ อ่ะ อันนี้เป็นวิธีทำนะคะ ทำน้ำจิ้มค่ะ เจียวไปเลยค่ะพี่น้อง เจียวให้เหลือง ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ อย่าใส่น้ำมันเยอะนะคะ เพราะว่าตัวน้ำมันมันจะมีอยู่ในหมูสับอยู่แล้วนะคะ พี่น้องคะ ค่ะ เจียวลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็เอาพริกแกงเผ็ดนะคะ ตัวนี้จะเป็นพริกแกงเผ็ดนะคะ ซื้อได้ตามท้องตลาดนะคะ พี่น้องคะ เอาไปเจียวให้หอมๆให้เข้ากันเลยนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยหมูสับค่ะ หมูสับก็เอาลงไปเจียวเหมือนกันนะคะ แต่เจียว เจียวไม่ต้องเจียวเยอะนะคะ ใส่น้ำก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดกระทะค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ เติมน้ำเปล่าลงไป นั้นก็รอให้เดือดก่อนนะคะ อ่า ใส่ลงไปเลยค่ะ สูตรนี้ชายน้อยจะใส่พริกป่นด้วยนะคะ เพราะว่าชายน้อยกินจัดจ้านหน่อยนะคะ ใครที่ไม่กินเผ็ดก็ <coughs> ไม่ต้องใส่นะคะ ค่ะ สูตรน้ำจิ้มก็ผัดให้เข้ากันเลยนะคะ ผัดให้หอมๆไปเลยนะคะ ใครชอบน้ำจิ้มเยอะๆก็ใส่น้ำลงไปเยอะๆได้นะคะ แต่ชายน้อยชอบน้ำขลุกขลิกนะคะ เข้มข้นค่ะ ชายน้อยชอบกินแบบนี้นะคะ น้ำจิ้มของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ตักใส่ถ้วยทิ้งไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเราก็มาต้มเลือดนะคะ ชายน้อยจะต้มเลือดก่อนนะคะ พี่น้องจะได้ไม่คาวนะคะ ชายน้อยใส่ใบมะกรูดกับตะไคร้ก่อนค่ะ ต้มน้ำให้เดือด จากนั้นก็หั่นเลือดให้เป็นชิ้นๆพอคำนะคะ เราก็เอาลงไปต้มในน้ำที่มันเดือดๆนะคะ ต้มก่อนนะคะ ตัวนี้ชายน้อยทำแบบนี้นะคะ อ่า จากนั้นเราก็ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนนะคะ พักไว้ก่อนค่ะ เตรียมวัตถุดิบที่เราจะต้มน้ำซุปนะคะ นะคะ วัตถุดิบของเราที่จะต้มในหม้อน้ำซุปนะคะ อันนี้ อันนี้ อันนี้เป็นผักนะคะ ผักที่เราจะเอาใส่จะเป็นกวางตุ้งนะคะ กวางตุ้ง ใครจะใส่ผักบุ้งก็ได้นะคะ แล้วก็มีขนมจีนนะคะ แล้วก็มีเลือดนะคะ อันนี้เราแยกไว้ก่อนนะคะ เราจะต้มน้ำซุปก่อนนะคะ ในน้ำซุปของเราก็จะมีคนอร์นะคะ คนอร์รสหมูนะคะ แล้วก็ชูรสนะคะ น้ำตาล ซอสฝาเขียวนะคะ ค่ะ ต้มน้ำซุปให้ ให้ได้ที่ก่อนนะคะ พี่น้องคะ แล้วก็เอาหมูบดลงไปค่ะ ใส่หมูบดลงไปเลยนะคะ พี่น้อง ใครอยากให้หมูบดเป็นก้อนๆแล้วก็สามารถปั้นได้นะคะ ปั้นเป็นก้อนคำๆได้นะคะ อันนี้แต่ว่าชายน้อยชอบแบบนี้นะคะ เราได้น้ำซุปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาเลือดไก่ลงไปต้มนะคะ ต้ม ต้มไปเลยค่ะ ต้มลงในหม้อที่ที่เราเตรียมน้ำซุปไว้เลยนะคะ ต้มให้เดือดนะคะ ต้มไปเลย <coughs> พอพอเดือดได้ที่นะคะ สูตรนี้ชายน้อยจะใส่ผักลงไปก่อนนะคะ ใส่ผักลงไปก่อน ต้มเลยค่ะ ต้มรวมกันไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ต้มไปเลย ต้มให้ผักสุกนะคะ หรือว่าใครไม่อยากให้สุกมากก็พอประมาณนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็คนให้เข้ากัน ให้ให้เข้าไปใน ในเนื้อกันก่อนนะคะ อ่า คนไปเลยพี่น้อง ทำแบบนี้นะคะ ไม่ยากนะคะ สูตรนี้สูตรง่ายมากนะคะ แต่อร่อยนะคะ พี่น้องบอกเลย อ่า ต้มไปเลยนะคะ ต้มพอผักสุกแล้วเราก็ เอาขนมจีนลงไปเลยค่ะพี่น้อง อยากกินเยอะๆก็ใส่ไปเยอะๆ อยากกินน้อยๆเราก็ใส่น้อยๆได้ไม่เป็นไรอะหรือว่าเราจะ เที่ยวใส่เที่ยวเติมก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ สูตรนี้ อร่อยค่ะพี่น้อง นี่ แกงข้าวปุ้นปูนะคะพี่น้อง แต่ชายน้อยใส่หมูสับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุขคนครับมื้อนี้มาพบมาพ้อกันกับครัวชายน้อย Channel คือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ มื้อนี้ชายน้อยสิพามากิน แกงข้าวปุ้น หมูสับพี่น้องบ่แม่นแกงข้าวปุ้นปูนะครับชายน้อยบ่มีปูนาปกติแล้วสิใส่ปูนานะครับเนาะแต่ชายน้อยบ่มีชายน้อยใส่หมูสับแทนครับ วิธีทำเหมือนกันเลยพี่น้องสิมีน้ำจิ้มมันแจ่วมันนะครับ มาราด รสชาติแบบใดว่าติขึ้นไปเบิ่งคลิปชายน้อยเฮ็ดวิธีทำไว้ให้แล้วครับ แล้วก็มาลองชิมเบิ่งเนาะครับเนาะ สิเป็นรสชาติแบบใด มาครับมาหนองคายครับหนองคายสูตรหนองคายครับมา น้ำจิ้มสิเป็นประมาณนี้นะครับ วิธีทำก็มีบอกไว้เบิดละครับผมมา เอาหลายอย่าห่างมากินกับชายน้อยเด้อครับเด้อมา ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยแล้วน้ำจิ้มนี่ชายน้อยขอบอก โอ้ยพี่น้องเบิ่งเนี่ย โอ้ยสุดยอดเลย มาค่ะมา มากินกับชายน้อยครับผม ชายน้อยเสียเบิ่งนะครับ อาจจะมีเสียงดังจังหน่อยนะครับ ด้านนอกเขาเจ้าซ่อมรถครับผม ติดถนนเนาะนี่ครับ มันจะเป็นประมาณนี้พี่น้อง คล้ายๆ คล้ายๆน้ำเงี้ยว เออ เอา ง่ายๆ ง่ายๆเนาะ คล้ายๆน้ำเงี้ยว แต่ว่าเป็นรสชาติที่บ่คือกันปานใด อืม อืม ออกข้างนอกบ่ได้ดอกพี่น้องฝนตกเบิดมื้อ <laughs> ม่วนกุ๊บ พี่น้อง โอ้ย คันมีปูนานี่แซ่บคัก บ้านชายน้อยสิเอิ้นว่าแกงข้าวปุ้นปู อันนี้เป็นเลือดไก่แล้วพี่น้อง เกิดมาชายน้อยก็รู้จักอันนี้แล้วเด้อค่ะพี่น้องแกงข้าวปุ้น <laughs> ชายน้อยก็เชื่อว่าหลายคนอาจจะบ่เคยกินหรอกครับพี่น้อง อืม คันพี่น้องผู้ใดอยากลองเฮ็ดอ่ะชายน้อยเฮ็ดวิธีทำไว้ด้านบนให้เบิ่งทุกขั้นตอนเลยเด้อครับเด้อ ครับ อืม อืมเริ่มบอกมาพับ อืม มีโอกาสเมื่อ สิไปถ่ายร้านที่เพิ่นเฮ็ด เป็น ร้านใหญ่ๆเลยพี่น้องเขาจะเฮ็ดขาย ให้หน่อยสิไปถ่ายให้เบิ่ง โอ้ หม้อบักใหญ่เนาะ อืม อืม โดนๆได้เฮ็ดเทื่อ <laughs> ใช่หน่อยลืมบักพับครับพี่น้องครับมันสุกได้ฤดูเนี่ย อืม แกเผ็ด อืม ครับ ลองเอามาจัดเบิ่งเด้อพี่น้องนะ <laughs> สายเส้น มื้อนี้สิขอตัวลาก่อนเด้อครับชายน้อย ฝนตกเบิดมื้อชายน้อยก็เฮ็ดหยังก็บ่ได้ครับก่อนอื่นที่จะขอตัวลาก็คือเก่าแล้วครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อสิได้เป็นกำลังแรงใจให้กับครัวชายน้อย Channel เนาะครับพี่น้องเนาะ จังไดชายน้อยก็สิพยายามลงคลิปให้เบิ่งดูๆเด้อครับเด้อฝากติดตามด้วยเด้อครับผม มื้อนี้ชายน้อยขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ